ติดตั้งเสร็จแล้วก็สามารถขับปล่อยมือได้อย่างสบายเลยครับผม ปล่อยสองมือยังได้ครับผม หรือขับมือเดียวก็ยังได้ครับผมสำหรับพ่วงข้างยามาฮ่าฟินติดตั้งเข้ากับพ่วงข้างมีชัยครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูวิธีการติดตั้งพ่วงข้างเข้ากับยามาฮ่าฟินครับผม เป็นรุ่นติดตั้งใช้เวลานานมากครับผม คันนี้ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงครับสำหรับติดตั้งช่างคนเดียว ติดตั้งไม่ยากครับผม แต่ว่าใช้เวลานาน จุดติดตั้งหลักๆ ก็จะเหมือนกันกับรถรุ่นอื่นๆเลยครับผม จะมีสามจุดเหมือนกัน จะมีด้านหน้าขาตั้งแล้วก็ท้ายกันตกรถมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเราเข้ามาดูรายละเอียดแต่ละจุดใกล้ๆกันเลยครับผม แต่ละจุดมีอะไรบ้างครับผม เรามาดูจุดที่หนึ่งกันเลยครับผม จุดด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็น bracket ครับผม เราจะเชื่อมเหล็ก flat bar หนึ่งนิ้วครึ่งตรงนี้ความหนาเก้ามิลครับผม จะเป็น bracket ความยาวประมาณแปดเซนติเมตรครับผม แล้วก็เจาะรู diameter สิบมิลครับสำหรับยึดเข้ากับน็อตเบอร์สิบเจ็ดครับผม ตรงนี้เราจะถอดชุดชุด cover ชิ้นนี้ออกครับ ซึ่งของรุ่นนี้ เราต้องการถอดแค่ชุดนี้ออกครับผม เพื่อที่จะเชื่อมแล้วก็ปรับตั้งคอใหม่ แต่ด้วยความที่ ของรถรุ่นนี้ ตัว cover เขาจะมีน็อตเป็นเขี้ยวลอกกันไปเรื่อยๆครับผม เราจำเป็นจะต้องได้ถอดชิ้นนี้ออกด้วย ก่อนจะถอดชิ้นนี้เราก็ต้องได้ถอดชิ้นนี้ออกด้วยครับผม ลามมาถึงชุดนี้เลยครับผม ก็ถอดใช้เวลานานมากครับ แต่พอถอดออกแล้วเราก็ทำการเชื่อมเข้าไปกับโครงเหล็กเหมือนรถรุ่นอื่นๆทั่วไปได้เลยครับผม แล้วก็ตรงคอรถตรงนี้ครับผม เราได้มีการปรับตั้งคอให้ตึงกว่าเดิมนิดนึงครับ ให้หนืดกว่าเดิมนิดนึงครับผม ช่วยในเรื่องของแฮนด์สะบัดเวลาขับขี่เร็วๆครับผม ถ้าเราไม่ได้ล็อกคอรถมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ เวลาเราขี่เร็วๆครับผมแฮนด์มอเตอร์ไซค์จะเกิดอาการสะบัดแบบนี้ ข้อควรระวังนะครับผมในการปรับตั้งคอตรงนี้ ถ้าเราล็อกน็อตแน่นมากเกินไปจะทำให้คอมอเตอร์ไซค์แข็งจะทำให้เลี้ยวยาก กลายเป็นว่ารถพ่วงข้างคอแข็งตึงมือขี่ยาก อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันครับผมระวังอย่าล็อกแน่นมากนะครับผม อันนี้ล็อกแค่พอประมาณนิดเดียวครับ ทีนี้ต่อไปจุดที่สอง อ๋อจุดนี้เราเชื่อม bracket เสร็จแล้วเนาะเราก็ทำการเชื่อมเหล็กชุดติดตั้งชิ้นนี้ครับผมเป็น flat bar หนึ่งนิ้วครึ่งหนาหกมิลครับเชื่อมดามเข้าไปแบบนี้ครับผมเชื่อมเข้าไปกับโครงของรถพ่วงข้างเลยครับผมจุดที่หนึ่งระยะห่างนะครับผมตั้งแต่ขอบของรถพ่วงข้างจนถึง center ของรถมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าจะห่างอยู่ที่สามสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ วัดตั้งแต่ตรงนี้ครับผมจนถึงตรงนี้สามสิบเอ็ดเซนติเมตรด้านท้ายก็เหมือนกันครับผมวัดตั้งแต่ตรงนี้จนถึง center ของรถมอเตอร์ไซค์ครับผมสามสิบเอ็ดเซนติเมตรเท่ากันระยะด้านท้ายกับด้านหน้าระยะห่างที่เท่ากันครับผมซึ่งสามสิบเอ็ดหรือสามสิบหรือสามสิบห้าอันนี้ไม่มี fix ตายตัวครับว่าจะต้องสามสิบเอ็ดเท่านั้น บางท่านต้องการให้แคบกว่านี้ก็สามารถ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรก็ได้ครับผมหรือท่านไหนต้องการกว้างกว่านี้ก็สามารถปรับเป็นสามสิบห้าหรือเท่าไหร่ก็ได้ครับผมตามความต้องการเลยระยะนี้ไม่มี fix ตายตัวครับผมว่าจะต้องเท่านี้เท่านั้น แต่ในคันนี้ในตัวอย่างคันนี้ผมติดอยู่ที่สามสิบเอ็ดเซนติเมตรครับด้านนี้ถึงด้านนี้สามสิบเอ็ดเซนติเมตร ทีนี้จุดที่สองจะเป็นในตำแหน่งขาตั้งของรถมอเตอร์ไซค์ครับ เราสามารถถอดขาตั้งออกแล้วก็เชื่อมเหล็กชุดติดตั้งเข้ามาแบบนี้ได้เลยครับผม หรือท่านไหนไม่ต้องการถอดขาตั้งก็สามารถยึดเข้ากับน็อต สวิงอาร์มตัวนี้ได้นะครับผมแล้วแต่ท่านไหนสะดวกครับจะใส่ตรงนี้ก็ได้หรือใส่ตรงนี้ก็ได้ครับผมแล้วแต่สะดวกครับ แล้วก็ทีนี้จุดที่สาม จุดที่สามเราจะไม่ได้ยึดกับกันตกแบบนี้นะครับผมเราจะไม่ได้เจาะนะครับผมเราจะยึดแบบนี้ ทำเป็นเหล็กชุดติดตั้งฝากไว้แบบนี้ครับผมยึดเข้าไปกับตรงนี้ ซึ่งเราจะยึดตรงนี้ก็ได้หรือจะเจาะก็ได้ครับผมแล้วแต่สะดวกแล้วแต่ท่านไหนสะดวกแบบไหนก็สามารถทำได้ครับผมไม่มีอะไรถูกผิดครับผม คันนี้ติดตั้งแล้วขี่นิ่งครับผมคอมอเตอร์ไซค์นิ่งเพราะว่าเราได้ทำการปรับจูนตั้งคอมอเตอร์ไซค์ใหม่จะทำให้ขับง่ายขับนิ่งครับผมตัวพ่วงข้างตอนที่เราตั้งนะครับผมระดับพ่วงข้างจะตั้งตรงแบบนี้ครับ พ่วงข้างจะไม่ได้เอียงซ้ายไม่เอียงขวาครับผมตัวรถมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันครับตัวรถมอเตอร์ไซค์จะตั้งตรงแบบนี้เลยครับผมตอนที่เราติดตั้ง ทีนี้จุดต่อไปจะเป็นในส่วนล้อของรถพ่วงข้างกับล้อหลังมอเตอร์ไซค์ครับที่เราทำการติดตั้งล้อของพ่วงข้างเราจะเยื้องอยู่สูงขึ้นไปกว่าล้อหลังมอเตอร์ไซค์นิดนึงครับ อยู่สูงกว่าล้อหลังมอเตอร์ไซค์นะครับผมสูตรที่เราติดตั้งซึ่งสามารถติดตั้งได้ทั้งแบบล้อพ่วงข้างตรงกันกับล้อหลังมอเตอร์ไซค์หรือจะเยื้องด้านหน้าก็ได้ครับผมไม่มีสูตรไหนผิดถูกครับผม ที่เราทำแบบนี้ก็เหตุผลเพราะว่าเราต้องการเวลาบรรทุกของหนักๆรถพ่วงข้างจะได้ไม่กินซ้ายมากเกินไปครับผม ตัวรับน้ำหนักจะช่วย balance กันครับผมจะช่วยเรื่องของอาการรถกินซ้ายได้ครับ หากท่านไหนมีสูตรการติดตั้งแบบอื่นก็สามารถนำมาแชร์กันได้นะครับผมทำเป็นคลิปวิดีโอออกมาแบ่งปันกันครับผมความรู้แบ่งปันกันผมก็จะได้มาดูแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็จะได้ไปพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับผมหรือเพื่อนๆท่านอื่นมาดูก็จะได้นำไปเป็นความรู้เพิ่มขึ้นด้วยครับผม แบ่งปันไอเดียแชร์ไอเดียกันครับผมท่านไหนมีความคิดเห็นที่ดีก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งพร้อมกันได้เลยครับผมตามมาดูกันเลย ครับผมขั้นตอนนี้จะเป็นการตั้ง balance พ่วงข้างครับผมหรือบางท่านอาจจะเรียกว่าตั้งศูนย์ก็ได้ครับผมอันนี้เราจะใช้แม่แรงครับในการตั้ง balance พ่วงข้างเราจะตั้งให้พ่วงข้าง ตั้งให้ตรงครับผมตรงนี้เราจะใช้ระดับน้ำครับเป็นตัวช่วยในการปรับระดับครับ เราจะหมุนแม่แรงขึ้นไปครับหมุนจนให้ลูกน้ำของตัวระดับน้ำตรงนี้ลอยอยู่กึ่งกลางระหว่างขีดเส้นดำๆตรงนี้ครับผม อันนี้จะค่อยๆปรับแม่แรงหมุนดูครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมด้านหน้า ทีนี้ด้านข้างเราก็จะใช้แม่แรงหมุนแล้วก็ใช้ระดับน้ำปรับดูครับผม ใช้ระดับน้ำตั้งดูหมุนแม่แรงดูครับ ก็จะเหมือนกันกับด้านหน้าครับผมด้านข้าง โอเคครับผมการตั้งระดับตัวพ่วงข้างก็จะประมาณนี้ครับผมใช้ระดับน้ำเป็นตัวตั้งครับแล้วก็ใช้แม่แรงปรับขึ้นลงแล้วก็ดูมุมดูองศาให้ได้ตามที่ต้องการครับผม ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปครับผมเราจะทำการถอด cover ถอดชุดสีออกครับผม เราก็จะทำการคลายน็อตเกลียวปล่อยออกทั้งหมดเลยครับ ตัวนี้จะใช้เวลานานนิดนึงครับผมเพราะว่าตัว cover ตัวชุดสีพวกนี้เขาจะเป็นเขี้ยวล็อกกันครับ แล้วก็ค่อยๆถอดออกครับผมตัวกันลายนี้ก็ถอดออกเลยครับผมไม่ได้ใช้ครับ ตรงนี้ก็จะมีน็อตเกลียวปล่อยครับผมเราก็ ถอดออกได้เลยครับ ใช้ไขควงธรรมดาถอดออกได้ครับตัวกันตกตรงนี้ก็ถอดออกครับผม เดี๋ยวเราจะมาประกอบคืนทีหลัง ตรงนี้ก็ค่อยๆไล่ถอดออกไปทีละส่วนทีละส่วนครับ ค่อยๆถอดทั้งสองข้างจะทำเหมือนกันครับผมจะถอดเหมือนกันเลย เราจะถอด ชุดสีดำออกมาก่อนครับเพราะว่าในในตัวตรงนี้ตัวชุดสีที่เป็นสีดำตรงนี้ครับผม เมื่อถอดออกมาแล้วจะมี น็อตล็อกอีกทีหนึ่งครับ ก็ค่อยๆไล่ถอดออกไปทีละชิ้นครับ นี่ครับผมน็อตสีดำ น็อตตรงนี้ก็ถอดออกครับผม สองข้างก็ถอดเหมือนกันเลยครับ จากนั้นเขาจะมีน็อตเกลียวปล่อยสองตัวครับอยู่ข้างบน แล้วก็ค่อยๆถอดออกครับคลายออกทีนี้เมื่อถอดน็อตออกเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆดึงเขี้ยวออกครับผม ค่อยๆดึงออกก็จะได้ประมาณนี้ครับ ทีนี้ต่อไปเราก็จะทำการเชื่อม bracket ครับผม ก่อนที่เราจะเชื่อมตัวรถมอเตอร์ไซค์เราก็จะถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก่อนครับ จะเป็นขั้วลบครับผมเราก็ถอดออกก่อนครับ กันไฟเกินไฟกระชากเวลาเชื่อมครับ ทีนี้เมื่อถอดแบตเตอรี่เสร็จแล้วเราก็นำตัว flat bar หนึ่งนิ้วครึ่งครับผมมาทำการเชื่อมเข้าไปกับตัวโครงเหล็กของรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นเหล็ก สำหรับยึดเหล็กชุดติดตั้งครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ทีนี้ต่อไปเราก็จะทำการเชื่อมเหล็กชุดติดตั้งเตรียมไว้ก่อนครับผม เหล็กชุดติดตั้งชิ้นนี้ก็จะเป็น flat bar หนึ่งนิ้วครึ่งครับตรงนี้จะหนาหกมิล เราก็จะเชื่อมเป็นฉากแบบนี้ก็จะอยู่ทรงประมาณนี้ครับผมทีนี้ต่อไปตรงนี้จะเป็นในส่วนของขาตั้งครับ เป็นหนึ่งนิ้วครึ่งตัวนี้หนาสี่มิลครับผม ก็จะอยู่ในตำแหน่งขาตั้งแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะถอดขาตั้งออกเลยครับผม ถอดออกเลย ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมสำหรับเหล็กชุดติดตั้งในส่วนขาตั้งครับผม ก็จะได้สองชิ้นครับผมสองจุดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นการ ตั้งคอครับผมเราจะปรับตั้งคอให้หนืดกว่าเดิมนิดนึงครับ ตรงนี้เราจะ ทำการคลายน็อตตัวเมียตัวบนออกก่อนครับผม หมุนออกไปแบบนี้ครับ คลายตัวบนออกทีนี้ตัวล่างเราก็จะล็อกเข้าไปครับ ค่อยๆล็อกครับค่อยๆใช้เหล็กใช้ค้อนตอกเข้าไปเล็กๆครับผมทีละนิดทีละนิดแล้วก็หมุนดูครับ ที่สำคัญอย่าลืมหมุนแฮนด์มอเตอร์ไซค์ดูด้วยครับผมก็ตอกเข้าไปแล้วก็หมุนเราจะเป็นการไล่เลียงลูกปืนเข้าไปใหม่ครับไล่เลียงลูกปืนให้ ให้สวยงาม ก็ล็อกเข้าไปอีกครับผมแล้วก็ลองหมุนดูครับหมุนแฮนด์มอเตอร์ไซค์ดูครับ ทีนี้เมื่อแฮนด์มอเตอร์ไซค์ได้แล้วเราก็ทำการล็อกน็อตตัวเมียที่อยู่ด้านบนขึ้นไปครับผม ตอนนี้ครับผมล็อกน็อตตัวเมียตรงนี้ โอเค เมื่อเราทำการตั้งคอมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นการทาสีพ่นสีสเปรย์ไว้ก่อนครับ ตัวเหล็กชุดติดตั้งตัว bracket ที่เราเชื่อมไปเมื่อกี้ครับผมพ่นสีสเปรย์สีดำไว้เลยครับ จริงๆพ่นสีไหนก็ได้ครับผม แต่ในคลิปนี้เราพ่นสีดำ ทีนี้ต่อไปตัวชุดสีชุด cover ชิ้นนี้ครับผม เราจะต้องตัดออกครับผม ตัดเพื่อที่จะหลบในตำแหน่ง bracket ที่เราเชื่อมไปเมื่อกี้ครับ ก็ใช้ปากกา mark ระยะ mark ตำแหน่งให้ดีครับผม แล้วก็นำไปตัดครับ ตรงนี้เราจะใช้หินเจียสี่นิ้วตัดออกครับ เราจะตัดแหว่งเป็นร่องเฉยๆครับผม ตัดแหว่งเป็นร่องเฉยๆ จากนั้นเราจะใช้ตะไบครับในการแต่งลบคม แต่งให้ได้ขนาดตามที่ต้องการครับ นี่ครับผม เราตัดแหว่งเป็นร่องเฉยๆแบบนี้ครับ ทีนี้ต่อไปก็ใช้ตะไบครับผม ตะไบถูแต่งเจียแต่งลบคมให้เรียบร้อยครับ ให้สวยงาม โอเคครับผมก็จะได้ประมาณนี้ครับผม ทีนี้ต่อไปเราก็จะนำไปประกอบคืนครับ ตอนประกอบคืนจะยากกว่าตอนถอดนิดนึงครับ เพราะว่าจะติดตัว bracket ที่เราเชื่อมไปเมื่อกี้ครับ ก็ค่อยๆประกอบครับผม ค่อยๆงัดค่อยๆดึงเข้าไปครับผม ทีนี้เมื่อใส่ได้แล้วเราก็ค่อยๆใส่ชิ้นอื่นต่อเติมเข้าไปทีหลังครับ ตัวชุดสีที่เราถอดออกค่อยๆใส่ไปทีละชิ้นทีละชิ้นครับผม มอเตอร์ไซค์แต่ละคันจะถอดไม่เหมือนกันครับผม อย่างคันนี้ฟินจะถอดนานมากที่สุดครับผม จะใช้เวลานานมากครับ โอเค จากนั้นเราก็ล็อกน็อตคืนเข้าไปในตำแหน่งเดิมให้เรียบร้อยครับผม ล็อกน็อตคืนเข้าไปทุกจุดเลย โอเค ทีนี้เหล็กชุดติดตั้งตรงนี้ครับผมที่เราเชื่อมไว้ เราก็นำมาประกอบเข้ากับน็อตเบอร์สิบเจ็ดครับผม ประกอบเข้าไปเตรียมไว้แบบนี้เลยครับผม ทีนี้เราก็จะนำมาทำการเชื่อมเทียบเข้าไปกับรถพ่วงข้างครับผม เหล็กชุดติดตั้งชิ้นที่เราประกอบเมื่อกี้ครับนำมาเทียบเข้ากับรถพ่วงข้างได้เลยครับผม ก่อนที่เราจะเชื่อมเราจะไม่ได้นั่งมอเตอร์ไซค์นะครับผม โช้คมอเตอร์ไซค์จะไม่ยุบ อันนี้เราก็เชื่อมเข้าไปเป็นจุด จากนั้นใช้ตลับเมตรวัดดูครับผม ใช้ตลับเมตรวัดระยะด้านหน้าแล้วก็ระยะด้านท้ายให้มีระยะห่างที่เท่ากันครับผม ใช้ตลับเมตรวัดเอาเลยครับผม จะได้ชัวร์ๆครับ ก็ยกท้ายมอเตอร์ไซค์ขยับให้ได้ตามตำแหน่งที่ต้องการครับ โอเค ทีนี้เมื่อปรับระยะเสร็จแล้วเราก็จะนำเหล็กชุดติดตั้งอีกชิ้นหนึ่งครับผมมาทำเป็นชุดติดตั้งในส่วนท้ายกันตกรถมอเตอร์ไซค์ครับ ก็จะเป็น flat bar หนึ่งนิ้วครึ่งหนาสี่มิลครับผม อันนี้วัดระยะแล้วก็นำมาทำการตัดเจาะรูครับ อันนี้จะเป็นปั๊มไฮดรอลิกครับผมจะตัดง่ายจะประหยัดเวลาครับผม จริงๆก็สามารถใช้หินเจียสี่นิ้วหรือไฟเบอร์สิบสี่นิ้วตัดก็ได้ครับผม ตัดเสร็จแล้วเราก็มาทำการเจาะรูครับ ใช้สว่านแท่นหรือสว่านมือธรรมดาก็เจาะได้ครับผม ตรงนี้จะ diameter สิบมิลครับ ทีนี้เราก็นำมาเชื่อมครับผม เชื่อมทำเป็นเหล็กชุดติดตั้งครับ จากนั้นก็ประกอบเข้าไปกับรูกันตกเดิมได้เลยครับผม ประกอบเข้าไปเลย ตัวกันตกเดิมที่เราถอดออกก็ประกอบคืนเข้าไปเลยนะครับ ประกอบเลย ทีนี้เราก็จะนำเหล็กชุดติดตั้งมาทำการเชื่อมเทียบเข้าไปกับโครงของรถพ่วงข้างครับผม ก่อนเชื่อมก็ใช้ตลับเมตรเช็คอีกทีครับผมเพื่อความชัวร์ ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปครับผม เราจะต้องตั้งมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาให้ตรงนะครับผม ตั้งมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาให้ตรงที่สุดเลย จากนั้นเราก็จะนำเหล็กชุดติดตั้งในตำแหน่งขาตั้งครับ ที่เราเชื่อมเตรียมไว้เมื่อตอนต้นครับผม มาทำการประกอบเข้าไปกับรูเดิมของขาตั้งรถมอเตอร์ไซค์ครับ ก็ใช้น็อต เอ็ม สิบ ครับผม น็อตเบอร์สิบเจ็ด ยึดเข้าไปแล้วก็ทำการเชื่อมเทียบเข้าไปกับโครงของรถพ่วงข้างครับผม ทีนี้ในส่วนท้ายกันตกเหล็กที่ยาวเกินชิ้นนี้ครับผมใช้หินเจียสี่นิ้วตัดออกได้เลย จากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนด้านหน้าครับผม มาทำการเชื่อมดามแบบนี้ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น flat bar หนึ่งนิ้วครึ่ง ตัวนี้จะหนาสี่มิลครับ มาเชื่อมดามครับผม จะเกิดความแข็งแรงแบบนี้ด้านท้ายก็ทำเหมือนกันกับด้านหน้าครับ เชื่อมดามแบบนี้ครับผม เหล็กเศษสามเหลี่ยมชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็มาเชื่อมเป็นลิฟต์ค้ำยันครับผม เราก็ได้ครบทั้งสามจุดแล้วครับผม นี่คือในส่วนด้านท้ายครับผม ทีนี้จุดต่อไปก็จะเป็นในตำแหน่งขาตั้งรถมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วก็จุดนี้จะเป็นในส่วนด้านหน้าครับ เราทำการขึ้นโครงแต้มขึ้นโครงครบ ทั้งสามจุดแล้ว ทีนี้ขั้นตอนต่อไปครับผมเป็นขั้นตอนที่สำคัญเหมือนกันครับผม นั่นก็คือการเชื่อมเต็มครับ เราจะต้องเชื่อมให้เต็มเชื่อมให้แข็งแรงครับผม เพื่อความนิ่งของรถครับผม ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งเชื่อมได้ดี เชื่อมแข็งแรง การขับขี่ก็จะนิ่งครับผม การทรงตัวก็จะดี อันนี้เราก็เชื่อมทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างนอกข้างในครับผม งานเชื่อมเราจะใช้เป็นตู้เชื่อม ซี โอ ทู ครับ ตู้สีส้มๆที่เห็นอยู่นี้ครับผม เป็นตู้เชื่อม ซี โอ ทู ตรงนี้จะเชื่อมง่ายครับผม ประหยัดเวลางานจากคุณภาพดีครับผม ข้อเสียเขาคือค่อนข้างเปลืองครับผม ทั้งอุปกรณ์สิ้นเปลืองทั้งลวดเชื่อมทั้งแก๊สครับผม แต่ก็แลกกับคุณภาพงานที่ได้แล้วก็เวลาที่ได้ครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่าครับผม ลูกค้าได้งานที่คุณภาพ ช่างได้เวลาที่รวดเร็วครับผม วินวินทั้งคู่ครับผม โอเค เชื่อมเสร็จแล้วก็ทำการเจียแต่งเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับผม แล้วก็ทำการล็อกน็อตคืนให้แน่นทุกจุดเลยครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมในการติดตั้งพ่วงข้างเข้ากับ ยามาฮ่าฟิน ครับผม เสร็จแล้วก็ ใส่ขั้วแบตเตอรี่คืนครับผม ประกอบขั้วแบตเตอรี่คืนเข้าไปเลย จากนั้นเราก็จะสามารถขี่ทดลองได้ครับผม วิธีการติดตั้งก็จะมีประมาณนี้ครับผม หากท่านไหนดูแล้วมีไอเดียดีกว่านี้ วิธีการที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกต่อกันได้นะครับผม แนะนำบอกต่อกันได้เลยครับผม อันนี้เราก็สามารถขี่มือเดียวได้ครับ เพราะว่าเราได้ทำการปรับตั้งคอไปแล้วครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเลี้ยวง่ายครับผม เพราะว่าเราไม่ได้ทำคอแน่นมากเกินไปครับผม สามารถขี่ง่าย อันนี้ก็ทาสีเก็บรายละเอียดครับผม เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับผม หากท่านไหนชอบก็ฝากกดติดตามกด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบมาถึงขั้นตอนนี้นะครับผม อย่าลืมคอมเมนต์แนะนำนะครับผมวิธีการติดตั้งพ่วงข้างต่างๆ สามารถคอมเมนต์แนะนำเข้ามาได้เลยนะครับผม หรือท่านไหนอยากให้ติดตั้งกับ มอเตอร์ไซค์รุ่นไหนก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดมีลูกค้ามาติดตั้งเดี๋ยวผมจะ ติดตั้งแล้วก็ทำให้ดูนะครับผม ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ